ฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา เป็นผู้ที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ นอกจากนั้นฮุนเซนเนี่ยยังเป็นบุคคลที่สร้างแรงกระเพื่อมต่อการเมืองของกัมพูชามาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าวันนี้ตัวเขาเนี่ยจะก้าวลงจากตำแหน่ง และก็ส่งไม้ต่อให้กับลูกชายอย่างฮุนมาเน็ต แต่ทุกคำพูดของเขายังคงมีบทบาทอย่างมาก เพราะฮุนเซนเนี่ยเชื่อว่าโชคชะตาของชาติถูกผูกไว้กับตัวเขาเองครับ ล่าสุดฮุนเซนเนี่ยออกมาประกาศว่าต่อให้ประเทศไทยจะปิดด่านไปอีกร้อยปี กัมพูชาก็ไม่มีวันล่มสลาย ไม่เพียงแต่มั่นอกมั่นใจในศักยภาพของประเทศตัวเองนะครับ แต่ยังไม่สนต่อแรงกดดันรอบด้าน ทั้งจากประเทศไทย จากเวียดนาม ไปจนถึงในเวทีโลก ที่มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าฮุนเซนเนี่ยมุ่งแต่อำนาจมากกว่าพัฒนาประเทศครับ ยี่สิบสาม กันยายน สมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าความจริงแล้วไม่อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับความขัดแย้ง ระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยในขณะนี้ ซึ่งกำลังเจรจาการตกลงหยุดยิง แต่สิ่งที่ต้องการที่จะพูดถึงคือเรื่องของการเปิดด่านชายแดน ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก ฝั่งกัมพูชาส่วนใหญ่เป็นการถกเถียงกันในหมู่ผู้ใช้โซเชียลมีเดีย ขณะที่นักการเมืองผู้บัญชาการกองกำลังติดอาวุธและฝ่ายบริหารพลเรือนไม่มีใครออกมาพูดเลย แต่ฝั่งไทยจะเห็นว่าทุกคนออกมาพูดถึงการปิดพรมแดนเป็นหลัก และตั้งแต่กองทัพไทยปิดพรมแดนโดยฝ่ายเดียว กัมพูชาไม่เคยเรียกร้องขอให้ฝ่ายไทยเปิดด่านอีกเลย เพียงแต่แจ้งแก่ฝ่ายไทยว่าประเทศไทยเป็นคนปิด ประเทศไทยก็ต้องเป็นคนเปิด ไม่จำเป็นต้องเจรจากับกัมพูชา จุดยืนของกัมพูชานั้นจะไม่เปลี่ยนแปลง และกัมพูชาก็จะไม่ยอมอ่อนข้อขอให้ไทยเปิดด่าน ซึ่งไทยอาจจะต้องปิดต่อไปอีกเป็นร้อยปี แต่แน่นอนว่ากัมพูชาจะไม่ล่มสลายจากการปิดด่านอย่างแน่นอน และที่สำคัญควรขอบคุณคนไทยด้วยซ้ำ ที่การปิดพรมแดนฝ่ายเดียวทำให้สินค้านำเข้าจากประเทศไทยไม่สามารถเข้าไปในกัมพูชาได้ ส่งผลให้สินค้าที่ผลิตในประเทศกัมพูชาก้าวหน้าอย่างมาก ประชาชนกัมพูชาผู้รักชาติร่วมใจกันสนับสนุนการใช้สินค้าภายในประเทศ ที่จะช่วยสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาว หลังผ่านไปกว่า สาม เดือนโดยปราศจากสินค้าจากไทย ตลาดในกัมพูชามีเสถียรภาพ มีสินค้าอุปโภคบริโภคเพียงพอ และอัตราเงินเฟ้อต่ำ ทั้งในแง่ของการแยกรายการและในภาพรวม ระบบเศรษฐกิจมหภาคถูกบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี ความจริงอีกด้านคือคำพูดที่กัมพูชาจะไม่ล่มสลาย แม้ปิดด่านเป็นร้อยปี ก็สะท้อนท่าทีที่ปฏิเสธข้อเท็จจริงเชิงเปราะบางของประเทศ เพราะเศรษฐกิจกัมพูชาพึ่งพาการส่งออกสิ่งทอ การท่องเที่ยว และแรงงานข้ามชาติอย่างสูง เมื่อเกิดการปิดด่านหรือข้อจำกัดทางการค้าจริงๆ แรงกระทบจะย้อนกลับมาสู่ประชาชนระดับรากหญ้าโดยตรง ความท้าทายเช่นค่าแรงต่ำ การพึ่งพานักลงทุนจีนเกินไป และการขาดความหลากหลายทางเศรษฐกิจ ยังคงเป็นจุดเปราะที่ไม่อาจปฏิเสธได้ การประกาศว่าไม่ล่มสลายจึงเป็นการแสดงออกทางการเมืองที่เน้นสร้างความมั่นใจมากกว่าสะท้อนโครงสร้างเศรษฐกิจจริง ต่อมา ยี่สิบห้า กันยายน ฮุนเซนได้โพสต์ เฟซบุ๊ก อีกครั้ง โดยบอกว่าเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน เขาเคยถูกลอบสังหาร หากวันนั้นเขาล้มตาย กัมพูชาจะไม่มีวันนี้ที่เต็มไปด้วยสันติภาพและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประโยคนี้ไม่ใช่เพียงการปลุกเร้าความชอบธรรมของตนเอง หากแต่เป็นการเขียนเรื่องเล่าแห่งชาติที่ผูกอนาคตประเทศเข้ากับความอยู่รอดของผู้นำเพียงคนเดียว และนอกจากนั้น ฮุนเซนยังได้วิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหากตัวเขาเสียชีวิต ข้อหนึ่ง หลังจากที่เขาเสียชีวิตจะเกิดการนองเลือดขึ้นทันที ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในเสียมเรียบ ข้อสอง จะมีปัญหาในการควบคุมสถานการณ์ เพื่อให้รัฐสภาสามารถจัดการประชุมตามปกติ และมุ่งไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลใหม่ หรือติดอยู่ในภาวะชะงักชะงัน ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ข้อสาม ประเทศยังคงดำเนินสงครามต่อไป โดยแบ่งออกเป็นสองเขตที่ควบคุมโดยรัฐบาลหลวงและเขมรแดง และข้อสี่ อาจมีผู้นำทางการเมืองที่โดดเด่นหลายคนที่ค้นพบความปรองดองภายในและหาทางยุติสงครามได้ การปรองดองนี้อาจนำมาซึ่งสันติภาพและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่เหนือกว่าฮุนเซนหลายเท่า หากจะวิเคราะห์จากคำพูดของฮุนเซนที่อ้างอิงประวัติศาสตร์ ต้องบอกว่ากัมพูชาหลังยุคเขมรแดงเป็นดินแดนที่บอบช้ำ สงครามกลางเมืองยืดเยื้อ ความเหลื่อมล้ำสูง และโครงสร้างพื้นฐานแทบพังยับ การขึ้นมาของฮุนเซนในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ทำให้ประเทศเริ่มค่อยๆมีเสถียรภาพ การพัฒนาทางเศรษฐกิจที่เขาย้ำอยู่เสมอ ปรากฏชัดเจนจริงในหลายมิติ เมืองหลวงพนมเปญที่เคยเป็นซากปรักหักพัง กลับกลายเป็นมหานครที่เต็มไปด้วยตึกสูง การลงทุนจากจีนไหลเข้ามาจนโครงการขนาดใหญ่ผุดขึ้นแทบทุกปี อัตราความยากจนลดลง และกัมพูชาได้กลายเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่โตเร็วที่สุดในอาเซียน แต่เมื่อมองในเชิงการเมือง ถ้อยคำที่โยงไปถึงการถูกลอบสังหารเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน เป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ว่าฮุนเซนคือผู้ปกป้องชาติจากความวุ่นวาย และการมีชีวิตอยู่ของเขาคือคำตอบของสันติภาพกัมพูชา แต่ในปัจจุบันที่อำนาจได้ถ่ายโอนไปสู่รุ่นลูก สังคมเริ่มตั้งคำถามว่าสันติภาพและการพัฒนาที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพียงผลลัพธ์ของความมั่นคงแบบกดทับเสียงวิจารณ์หรือไม่ เพราะตลอดช่วงที่ผ่านมา สื่ออิสระ นักการเมืองฝ่ายค้าน และภาคประชาสังคม ล้วนถูกจำกัดบทบาท หรือถูกปราบปรามจนแทบไร้ที่ยืน ดังนั้นครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในกัมพูชาวันนี้ จึงสะท้อนภาพซ้อนระหว่างการพัฒนาที่มองเห็นได้ชัดเจนในตึกสูงถนนหนทางและก็สนามบินนานาชาติใหม่เอี่ยม กับความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ในระบบการเมืองแบบรวมศูนย์อำนาจ ซึ่งหากวันหนึ่งขาดเสถียรภาพหรือการสนับสนุนจากภายนอกอาจจะกระทบต่อความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงครับ ในเชิงเศรษฐกิจ หากวิเคราะห์จากข้อมูลล่าสุด กัมพูชาถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจโดดเด่นที่สุดประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา อัตราการเติบโตเฉลี่ยตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่ที่ราวๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยอาเซียนอย่างชัดเจน ปัจจัยสำคัญที่ผลักดันการเติบโตนี้คือการส่งออกสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มที่มีตลาดหลักในสหรัฐและสหภาพยุโรป โดยอุตสาหกรรมสิ่งทอคิดเป็นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการส่งออกทั้งหมด จุดเปราะบางที่ซ่อนอยู่คือการพึ่งพิงเศรษฐกิจไม่กี่ประเภทมากเกินไป กัมพูชายังมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่หลากหลาย แม้รัฐบาลพยายามขยายไปสู่ภาคเกษตรอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี แต่ก็ยังต้องใช้เวลา การท่องเที่ยวซึ่งเคยสร้างรายได้มหาศาลจากนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนครวัดนครธมและเสียมเรียบ กลับถูกโควิด สิบเก้า กระทบอย่างหนัก ทำให้ประเทศตระหนักว่าการพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียวนั้นเสี่ยงเกินไป อีกหนึ่งปัจจัยที่ฮุนเซนมักชูเป็นจุดแข็งคือการลงทุนจากจีน ปัจจุบันจีนคือผู้ลงทุนโดยตรงรายใหญ่ที่สุดในกัมพูชา โดยคิดเป็นกว่าครึ่งของการลงทุนจากต่างชาติทั้งหมด เมืองท่าที่สำคัญอย่างสีหนุวิลถูกแปลงโฉมเป็นศูนย์กลางคาสิโน และโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ สนามบินนานาชาติเตโชที่เพิ่งเปิดตัว ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของการพึ่งพาเงินทุนจากจีน แต่อีกในมุมหนึ่งที่กลับสร้างความกังวลว่ากัมพูชาอาจเข้าสู่กับดักการพึ่งพิงจีน ซึ่งทำให้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการเมืองเชื่อมโยงกับทิศทางของปักกิ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากพิจารณาเรื่องของแรงงาน กัมพูชายังพึ่งพาแรงงานอพยพที่ทำงานในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งส่งเงินกลับประเทศปีละนับพันล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นหมายความว่าหากการปิดด่านหรือข้อพิพาทชายแดนเกิดขึ้นจริง ไม่เพียงแต่เศรษฐกิจในประเทศจะถูกกระทบ แต่ยังส่งผลต่อครอบครัวกัมพูชานับล้านที่พึ่งพารายได้จากต่างแดน นี่คือความจริงที่สวนทางกับคำกล่าวที่ว่าแม้ปิดด่านร้อยปี กัมพูชาก็จะไม่ล่มสลาย เพราะในเชิงโครงสร้าง เศรษฐกิจของกัมพูชายังถูกเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับภูมิภาค ดังนั้น หากนำตัวเลขและข้อเท็จจริงมาประกอบ คำกล่าวของฮุนเซนว่ากัมพูชาจะไม่ล่มสลายแม้ปิดด่านร้อยปี จึงเป็นถ้อยคำเชิงสัญลักษณ์ทางการเมือง มากกว่าความจริงเชิงโครงสร้าง เพราะในความเป็นจริง กัมพูชายังคงต้องพึ่งพาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ การลงทุนจากต่างประเทศ และเสถียรภาพในภูมิภาคเพื่อคงการเติบโตไว้ได้ ในภาพรวมอนาคตของกัมพูชาจะเต็มไปด้วยโจทย์ที่ท้าทายและซับซ้อน ฮุนเซนเคยสร้างเรื่องเล่าแห่งชาติว่าเขาคือผู้กอบกู้สันติภาพและพัฒนา แต่ยุคหลังของเขาเรื่องเล่าดังกล่าวอาจไม่เพียงพออีกต่อไป หากฮุนมาเน็ตไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ทั้งกระจายรายได้ที่เป็นธรรม การเปิดพื้นที่ทางการเมือง และการรักษาสมดุลกับมหาอำนาจ กัมพูชาก็เสี่ยงที่จะติดหล่มในเส้นทางเดิม คือการพึ่งพิงผู้นำและพันธมิตรต่างชาติ โดยไม่สามารถสร้างความเข้มแข็งจากภายในได้จริง อนาคตของกัมพูชาจึงขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลรุ่นใหม่จะสามารถแยกตัวตนของชาติออกจากบุคคลได้มากแค่ไหน และจะพาประเทศไปสู่ความยั่งยืนบนฐานประชาชนทุกคน หรือจะยังคงเป็นเรื่องเล่าที่ผูกอนาคตทั้งชาติไว้กับชื่อสกุลฮุนเพียงตระกูลเดียว คำพูดของฮุนเซนจึงไม่ใช่เพียงแค่การโอ้อวดครับ แต่เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ตัวเขาเนี่ยผูกโชคชะตาของประเทศไว้กับภาพลักษณ์ของตัวเอง และยังเป็นสัญญาณส่งต่อไปยังโลกภายนอกว่ากัมพูชาจะไม่ยอมให้แรงกดดันใดมาบ่อนทำลายความมั่นคงที่ตัวเขาและพรรคของเขาสร้างขึ้นมา ท่ามกลางความมั่นใจนั้น สิ่งที่ยังรอคำตอบก็คือกัมพูชาจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนเพียงใด หากวันหนึ่งเรื่องเล่าทั้งหมดที่ผูกอนาคตชาติไว้กับตัวเขาเพียงคนเดียวหมดความศักดิ์สิทธิ์ลงครับ และทั้งหมดนี้คือ Global Insight ประจำสัปดาห์นี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ